สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็อยู่ที่ Rochard Road นะคะ แถวนี้มันจะเป็นห้าง ใหญ่ๆ หลายห้างนะไม่ว่าจะเป็น Sogo Hong Kong นะคะ แล้วก็ร้านพวก มีชื่อยังเดินไม่ถึงไหนเลยถึงแค่ร้านโซโก้แค่นั้นเอง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ประมาณ5 โมงเย็นแล้วค่ะ คนเดินเยอะมาก โอ้โห ดูสิเนี่ย หนุ่มจีนฮ่องกงนี่แบบดูดบุหรี่กัน คึกคักเลยนะคะ อากาศมันหนาวอะเนาะเขาก็เลยดูดบุหรี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เราก็มาเจอเสื้อน้องหมานะคะ โอ้น่ารักมากเลย <laughs> เป็นสไตล์จีนก็มีดูสิ เออ น่ารักดี อันนี้เป็นสาวกหมาสาวกแมว นะคะ ว้าว ลาฟเลตนะคะ ว้าว มีร้านอาหาร มี โอ้ย ห้างสรรพสินค้า ขายของเยอะแยะเลยแต่ละชั้น ราฟเลตมี mall เล็กๆด้วย นะคะ มีร้านขายยา ดูดิ โอ้ย ตึกรามบ้านช่อง สูงจะต้องแหงนหน้ามองดูอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะเพื่อนๆเราอยู่ไหนนะ เพื่อนๆเราก็นู่นแล้วค่ะ หาซื้อเสื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ถ้าอย่างนั้น ดูคนดูร้านไปเรื่อยๆ โฟกัสเอส ร้านนี้ก็สวย 49 ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ 50 ดอลลาร์ฮ่องกง อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบวินเทจนะคะ สีออกสีน้ำตาล น่ารักดี ไอ้บี้ เดี๋ยวปุ๊กจะเดินไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ ปราด้าก็มี คนเยอะนะคะ ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆแล้วกัน ไปเดินดูสาวๆกัน ดาราจีนก็จะเป็น brand ambassador ของหลายๆที่นะ ชอบก็น้องหวังเฮอร์ตี้อะค่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ติดป้ายประกาศอะไรเนี่ย เยอะแยะตะแปะไก่เลย โอ้ เยอะ เดินไปดูเรื่อยๆแล้วกัน ก็เดินจนมาถึง โป๊ยเซียน ยาดมโป๊ยเซียนนะคะ หลอดละ 5 ดอลลาร์ ฮ่องกง ก็เอา4คูณไปก็50ประมาณ50กว่าบาท อ้าว โทรศัพท์เริ่มเน่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> รู้สึกมีแสงด้วย <laughs> วันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แถวห้างโซโก้นะคะ ก็จะมาเจอร้าน
เป็นโน้ตธรรมดา
จะบอกว่า ร้านนี้ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นไข่ตุ๋นกับถั่วแดง
ชื่อร้าน
ชื่อร้านอะไรมองไม่เห็น
ซูมไป ซูมเข้ามาไง
ฉันมองไม่เห็น
เต้าหวย
เต้าหวย ชื่อร้านเต้า
ไม่
เออเต้าหวยอร่อย
หวย อ้าวเหรออันนี้ขิง
อันนี้มันชอบแบบนี้บ้านเราไม่เป็นมันจะนุ่มกว่าไง
อร่อย
อันนี้ขิงอันนี้ขิง
แล้วมันก็หอมขิงไม่แต่มันจะนุ่มกว่าเต้าหวย
อืม
อันนี้ก็เป็นโพย
อันนี้เป็นเต้าหวย
เป็นไง น่ากินไหม หอมหอม
สังขยา
ได้สังขยา
หอม
ของข้าวเหนียวด้วย
เอาแล้วเดี๋ยวหมาน้อยกับ
นี่ไงสามถ้วยนี่ไง
สั่งอะไรอ๋อกินสามเลย
สามถ้วยนี่ไง
อ๋อเราสั่งไปแค่นี้ไม่หมาน้อยสั่งเฉาก๊วยอยู่
กิน เฉาก๊วย เออเฉาก๊วยยังไม่มา
มาน้อยเฉาก๊วยถั่วแดงมันชอบ
ใช่
เฉาก๊วยที่สุด
จะบอกว่าอร่อยมาก คนเยอะนะคะที่ร้าน
เอามันกินได้อ่ะ
คนเยอะมากเลย
สองอันนี้เหมือนกัน
มันไม่แน่นเนาะ ไม่ชอบอันนี้
คนเยอะมาก
เนี่ยมันก็ชอบอันนี้
สองอันนี้เหมือนกัน
ไม่เชิงนมตุ๋นนะมันคือเฉาก๊วยนี่แหละ
ไม่มันคือเต้าหวย
เต้าหู้
ทริปนี้ชื่อทริปกินตัวแตกนะคะ
ใส่ขิงคือเต้าหวย
กลับไปค่อยไปชั่งน้ำหนัก
แต่มันเป็นนมไง
อ๋อมันนม
มันไม่ได้เป็นมันเป็นนมมันไม่ได้เป็น
กินแล้ว
อ่ะ กินเลยพี่
พอกินแล้วเริ่มรู้สึกแล้วว่าหิว
เป็นไงเฉาก๊วยพี่หมา
เรากินน้อยพวกกลางวันอ่ะ
อะไรนะ
แปลก
ไม่หิวเหรอกลางวันเรากินน้อย
ไม่เลยมาปุ๊กเวียนหัวแล้วปุ๊กก็กินอะไรไม่ลงเลย คือกินไปมันยิ่งแบบทรมานแต่ว่าไอเนี้ยกินได้
ๆเออ
ไอเนี้ยกินได้ ไม่ไหวว่ะ กินไปแล้วทรมานไม่เอา อุ้ย
ปั่นนี่แหละ
เฮ้ย ดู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  มันชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ต้องกินถั่วแดงด้วย
เอ้ยถั่วแดงข้างล่างเออดึงมาดึงมาดึงมา
มันเหมือนของหวานอ่ะ
เฮ้ยไอนี้น่าอร่อยว่ะไอนี้น่าอร่อย
น้ำเป็นอะไรเป็นนมใช่ไหม
เออ สุดยอด
นี่แหละชานมปั่นนี่แหละ
ชานมปั่น
อ๋อปั่นชอบ
ทริปกินตัวแตก
ชานมปั่นนี่แหละ ชานมปั่นธรรมดา
อร่อยอร่อย
ป่านนี้อ้อมใกล้จะขึ้นเครื่องแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มันจืดๆอ่ะ
อร่อย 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 ตอนนี้เราก็เลยโซโก้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปที่ไทม์สแควร์ โอ้ จะบอกว่าตึกสูงมากเลยนะคะ สูงมากเลย ดูคนดิ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือ ใกล้ๆกับห้างโซโก้นะคะ แล้วก็เราจะให้ไปดูนะคะ ธนาคาร HSBC ดูซิว่าเขาทำฮวงจุ้ยสู้กันยังไง เพราะถือว่าเกาะฮ่องกงเนี่ยการสร้างตึกมีการต่อสู้กันในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเยอะมากนะคะ อ่ะเรามาดูนะ เห็นไหมคะ เป็นดาบเลยค่ะ แหลมขึ้นไปแหลมเปี้ยวเลยนะคะ คือตึกเนี้ยธนาคารเนี่ยมันก็จะมีการทำธุรกิจหลายธนาคารด้วยกัน เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ แหลมจะทำเป็นดาบขึ้นไป ถ้าเกิดพวกซินแสอะไรอย่างเงี้ยมาดูนะคะ เขาจะมีการแบบ สร้างตึกเพื่อที่จะบล็อกกันในแต่ละตึกนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีไกด์ที่เขาเก่งๆนะเขาก็จะบอกเราว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเพื่อนเราอยู่ไหน เซเว่นอีเลฟเว่นมีทั่วนะคะ มีทั่วเมือง อ่ะเพื่อนเราอยู่นี่นะคะ เอามาร์กหมาน้อยอ่ะ อ๋อสองสาวช้อปปิ้ง สองสาวช้อปปิ้งอยู่ตรงนี้ไอ้บกมือ bye bye หน่อย <laughs> ยังเพื่อนยังไม่เสร็จเลย Buy one get free one นะคะ โอ้ยเริ่มเย็นแล้วหน้าเริ่มโทรมแล้วค่ะนี้ อ่ะไปดูผลไม้กันน้ำผลไม้เขาขายยัง โอ้ราคาก็ใช้ได้อยู่เด้อ30เหรียญดอลลาร์ฮ่องกง 3 4 12 120 กว่า อันนี้ก็เป็น KFC นะคะ KFC ของฮ่องกง เมื่อกี้ เรานั่งรถรางมาเห็นรถรางไหมคะ โอ้ดูตึกนี้นะคะ สูงเหมือนกันเป็นดาบขึ้นไปเหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ เราจะไปไทม์สแควร์กันนะคะ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ food court นะคะ
ไม่ไปแต่ว่าฉันไม่
เฮ้ยต้องกิน
เราจะหาที่
ปุ๊บต้องกินตรงกลางอันเนี้ยมันมี
กินทีรามิสุ แบรนด์อะไร พี่หมาแนะนำหน่อยเรากินอะไร
อันนี้แบรนด์พิซซ่า
อ่าฮะ
แถวยาวมากค่ะต้องไปออกแถวซื้อ
วิชั่นนะคะ ต้องไปต่อคิวซื้อแบบมีความพยายามสูงมาก ลองชิมดูซิว่าเป็นยังไง
มันทำเป็นแป้งขนมปัง
อ่ะพี่มาร์ค พรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนบอกหน่อยดิ
ไม่รู้เลยค่ะ
เออเพราะว่าวันนี้ก็กินทั้งวันหาที่กินทั้งวัน กลับไปชั่งน้ำหนักนี่สงสัยแต่ละคนนะ เออ คนเยอะนะคะ
มันเน้นครีมนะมันเป็นขนมปัง
พี่บี้เป็นไงสนุกไหมพี่บี้ดูแลสาว
อร่อยครับ
ๆอร่อยนะ พี่บี้ดูแลสาวๆดีมากเลยเพราะฉะนั้นไปไหนเราต้องหิ้วพี่บี้ไปด้วย
เป็นทีรามิสุที่แปลกมากเลยนะเพราะว่าไม่ใช้แป้งเค้กอ่ะ
คราวหน้าจะต้องคิดมากไปกับพวกแก
อะไรนะ
ก็อร่อยอยู่นะ
ไปอะไรนะ
อร่อยอยู่ ถ้าแต่แปลกตรงนี้มันเป็นขนมปังไงปกติมันเป็นคุกกี้ใช่ไหมกับเค้กใช่ไหมอันนี้มันใช้ขนมปังกับเนี่ย
คราวหน้าจะต้องยึดแล้ว
เป็นกาแฟตรงกลาง
ใช่ คือปกติมันจะเป็น
อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย
แต่คนซื้อเยอะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ขมต้องกินปนกับสีเหลือง
เอาเหรอ
อร่อยอร่อย
ๆเองต้องกินปนกับไอ
เยอะแยะหนูซื้อเลย
ตัวเองต้องกินกับปนกับไอ้นี้
โอ้ยขมจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่ตัวเองปนกับนี่ไง ต้องกินทุกชั้น
เอาไอ้นี่ผสมกันกับไอ้นี่
ใช่ค่ะ
เต้าหู้อะไรพวกเนี้ย
นี่ ต้องผสมกัน
อ๋อนี่อร่อย
อร่อย
พอผสมกันแล้วอร่อย
เห็นไหมบอกแล้ว
ทริปกินตัวแตก วันนี้น่าจะจบทริปเพียงแค่นี้นะคะ ไปกินไปเที่ยว
ฉันจะไม่ไลฟ์และ save แบตไว้ให้เพื่อน
เออใช่ ไม่ใช่แบตมันมีอยู่ แต่ว่า จะจบคลิปแล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีครับ อ่ะบ๊ายบายหน่อยเพื่อนๆอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยจะกลับเข้าที่พักแล้ว
บ๊ายบายจะกลับไปด้วยนะ ไลฟ์ใหม่
โอ้จะบอกว่าคน1,800,000เลยนะคะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ
รวยนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างไทม์สแควร์นะคะ ห้องใหญ่มากค่ะ
โอ้ใหญ่มาก มีแหกกันแดด
โอ้ใหญ่จริงๆ
ห้องน้ำขึ้นไปอีก
เดินไปเรื่อยๆโอ้โหห้องน้ำชั้น3เดินมาหาห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรถ รางนะคะกลับที่พักนะคะ คนละ3 ดอลลาร์ฮ่องกง ก็จะให้ชมบ้านเมืองของเขาด้วยว่าที่ฮ่องกงก็เป็นยังไงบ้าง
没有没有，我是说我很胖。你帮他拍半身。对啊，都是半身啊。
ตึกรามบ้านช่องสูงๆตรงนั้นเลยค่ะเนี่ย
我想要那个抽屉给我近一点。
นั่งรถ รางนี้ก็สะดวกสบายดีนะคะ เออ
觉得应该有。好，我要巴士干嘛？我去路边看到啊。不行，他要走了。
มีมาอีกคันหนึ่งแล้ว ตามหลังเรามา เคนเนดี
我拍的很好，好，再换拍一下，至少有一张脸臭的。你去帮我拍，你快点，我在那边，快点，在那边玩哦，在那边快点，快点。知道人家怎么拍？
เขาจะมีสะพานลอยให้ข้ามเป็นระยะระยะนะคะ
然后就可以给他一个位置。